อิซัค เตรียมกลับมาลงสนามช่วยสาลิกาดง แทม แม็คมานัส นักวิจารณ์ฟุตบอลชื่อดัง ออกมาให้วิเคราะห์ความเคลื่อนไหวในตลาดซื้อขายนักเตะหน้าหนาวนี้ของทีมนิวคาสเซิลยูไนเต็ด ทีมอันดับ สาม ของตารางพรีเมียร์ลีก ที่ในช่วงเริ่มต้นฤดูกาลที่ผ่านมาทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม โดยกูรูรายนี้ให้สัมภาษณ์ผ่านทางฟุตบอลอินไซเดอร์ว่า นิวคาสเซิลยูไนเต็ดจะยังไม่เซ็นสัญญากับแนวรุกคนใหม่ในเดือนมกราคมนี้และเชื่อว่า อเล็กซานเดอร์ อิซัค หัวหอกค่าตัวสถิติของสโมสรจะกลับมาฟิตเต็มร้อยในเร็วๆนี้ ทั้งนี้อิซัคที่ย้ายมาร่วมงานกับนิวคาสเซิลด้วยค่าตัวถึง หกสิบ ล้านปอนด์หรือประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ล้านบาท และยิงได้ สอง ประตูใน สาม เกมแรกของเขา ซึ่งนักเตะวัย ยี่สิบสาม ปีรายนี้ ไม่ได้ลงสนามช่วยสาลิกาดงในช่วง แปด เกมหลังสุด หลังจากได้รับบาดเจ็บที่กล้ามเนื้อ ขณะเล่นให้กับทีมชาติสวีเดนเมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมาและต้องพักยาว จากรายงานระบุว่าอิซัค หัวหอกตัวอันตรายของสาลิกาดง หายจากอาการบาดเจ็บแล้ว และน่าจะฟิตทันลงเล่นในเกมกระชับมิตรที่นิวคาสเซิลจะพบกับราโยบาเยกาโน ในวันที่ สิบสี่ ธันวาคมนี้